สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านขนมหวานพระเครื่องนะคะ วันนี้ก็จะเป็นชุดของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ มาดูกันที่ชุดแรกนะคะ จะเป็น พระหางหมากนะคะ นี่นะคะ พระหางหมากจะสร้างปี สองห้าสามสาม นะคะ ถึง สองห้าสามสี่ นะคะ นี่นะคะ องค์ละ สี่พันแปดร้อย บาทนะคะ องค์ละ สี่พันแปดร้อย บาท ตอนนี้เหลืออยู่แค่ สามองค์เท่านั้นนะคะ นี่นะคะ รับประกันแท้ให้ตลอดชีพนะคะ องค์ละ สี่พันแปดร้อย บาท นี่นะคะ ไม่มีซ่อมนะคะ ไม่มีแตก ไม่มีบิ่นนะคะ สวยงามเลยค่ะ เป็นพระหางหมากจะสร้างปี สองห้าสามสาม ถึง สองห้าสามสี่ นะคะ องค์ละ สี่พันแปดร้อย บาทนะคะ ถ้า สนใจจะผ่อนก็มีมัดจำ มัดจำให้เก็บพระนะคะ สามร้อย บาทนะคะ สามร้อย บาทจะเก็บไว้ให้ แล้วก็ผ่อนต่อกันได้นะคะ นี่เลย สวยงามค่ะ มี มีแค่สามองค์แล้วนะคะ ตอนนี้ ต่อไปนะคะ เป็นคำข้าวรุ่นสองนะคะ คำข้าวรุ่นสอง จัดสร้างปี สองห้าสามสี่ นะคะ รุ่นนี้สร้างหลายล้านองค์มาก แต่ว่าหาของแท้ก็ยากเช่นกันนะคะ ของเก๊เยอะมากเลยนะคะ องค์ละหนึ่งร้อยบาท มีวางขายอยู่นะคะ ของเก๊นี่นะคะ พระคำข้าวนะคะ รุ่นสองนะคะ จัดสร้างปี สองห้าสามสี่ นะคะ แม่ค้าเอาองค์ละ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ คัดสวยไปก่อนได้เลย อันนี้เป็นทาทองกรรมการนะคะ ทาทองกรรมการก็ สองพันห้าร้อย บาทเหมือนกันนะคะ ใครมาก่อนก็ได้ก่อนนะคะ เลือกองค์สวยไปได้ก่อนเลยนะคะ นี่เลย ถ้ารุ่นหนึ่งก็หลักหมื่นนะคะ ชุดนี้ก็หลัก รุ่นสองนะคะ สองพันห้าร้อย บาท มีผ่อนเหมือนกันนะคะ ถ้าผ่อนก็ มัดจำองค์พระไว้สามร้อยนะคะ นะคะ ก็จะเก็บพระไว้ให้ นะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ ชุดนี้นะคะ พระพิมพ์หลวงพ่อปานนะคะ วัดบางนมโคนะคะ รุ่นนี้เป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำปลุกเสกนะคะ พระหลักร้อยนะ พุทธคุณหลักล้านนะคะ นี่นะคะ ครบพิมพ์หรือยังเอ่ย น่าจะพิมพ์ครบแล้ว เดี๋ยวยังยังยัง ยังมีอีกพิมพ์หนึ่ง นี่นะคะ เป็นพิมพ์ของ ขี่สัตว์นะคะ เป็นพิมพ์ พิมพ์พระเป็นพิมพ์เลียนแบบของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะคะ แต่ชุดนี้เป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำปลุกเสกนะคะ จัดสร้างปีสองห้าสามหกรุ่น พุทธภูมินะคะ องค์นี้จะเป็นขี่ไก่ ขี่เม่น หนุมานนะคะ นก หนุมานแล้วก็ป่า แล้วก็จะมีอุดผง เดี๋ยวนะคะ ภาพเบอร์ นี่นะคะ เดี๋ยวนะคะ บางองค์จะมีอุดผงกับไม่อุดนะคะ ภาพทำไมเบลอร์อ่านี่เลย นี่นะคะ สวยงาม เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะคะ อืม ทำไมเบลอบ่อยจัง นี่นะคะ ชุดนี้ได้มาจากงานประกวด ไอ้นี่นะคะ ศูนย์ราชการได้มา สามสิบ กว่าองค์ ตอนนี้เหลือแค่ น่าจะประมาณเกือบ ยี่สิบ องค์นะคะ เพราะว่าโดนเหมาไปหมดแล้วนะคะ รุ่นพุทธภูมินะคะ ปี สองห้าสามหก หลังยันนะคะ นี่เลย มีอุดแบบนี้นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวแม่ค้าขอวางก่อน เพราะว่าภาพค่อนข้างจะ ชอบเบลอร์ เพราะว่าพระมันสวย ขอโทษนะคะ เพราะพระสวยเกินต้านจริงๆนะคะ นี่นะคะ บางองค์มีอุดกับไม่อุดนะคะ นี่ องค์ละ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ องค์ละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ใครมาก่อนได้คัดองค์สวยไปก่อนนะคะ องค์ละ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น ใครมาก่อนได้คัดองค์สวยไปก่อน แล้วก็ล็อกเก็ตนะคะ ปี สองห้าสองแปด นะคะ มีสี่ มีสี่องค์นะคะ ล็อกเก็ตปี สองห้าสองแปด เลี่ยมพร้อมใช้เลยนะคะ นี่นะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท มี มีสี่องค์เท่านั้นนะคะ เป็นล็อกเก็ตปี สองห้า สองแปด นะคะ มีสี่องค์ นี่นะคะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าซุงนะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นแหนบนะคะ ชุดนี้จะเป็นปี สองห้าสองเจ็ด นะคะ ปี สองห้าสองเจ็ด หายากแล้วนะคะ ตอนนี้ นี่นะคะ อันละ ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ อันละ ห้าร้อยห้าสิบ บาท ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นชุด ปี สองห้าสามห้า นะคะ องค์ละ สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ นี่นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ติดต่อแม่ค้าได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ นะคะ สี่สี่หนึ่ง เก้าแปดเจ็ดแปด นะคะ ไอ ดี ไลน์ นะคะ เป็นแอดเป็นเบอร์โทรนะคะ เป็น ศูนย์หกสี่ สี่สี่หนึ่ง เก้าแปดเจ็ดแปด นะคะ หรือว่าจะเมมเบอร์ก็ได้นะคือนะคะ ขึ้นเหมือนกัน แล้วก็ รับเช่าด้วยนะคะ ลืมแจ้ง รับเช่าด้วย ถ้าเกิดสนใจก็ส่งรูปมาให้ดูทางไลน์ด้วยนะคะ รับเช่าด้วย แล้วก็มีบริการจัดหาพระเครื่องให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ มีบริการเงินผ่อนด้วย ถ้าพระต่ำกว่า ห้าพัน นี่ก็คือมัดจำพระองค์ละ สามร้อย นะคะ ถ้าเกิดว่าราคาสูงขึ้นไปอีกเกิน ห้าพัน ไหมคะ ขอค่ามัดจำพระ คือเป็นการจัดเก็บพระไว้ให้นะคะ ขอห้าเกิน ห้าพัน นี่คือเก็บ ห้าร้อย นะคะ มาขอหลักฐานดูนะคะ มีลูกค้าผ่อนหลายคนแล้วนะคะ ไม่หายไม่หนีไม่หายไปไหนนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพราะว่าที่ร้านมีสินค้ามีพระเครื่องหลายหลวงพ่อมีเยอะมากเลยนะคะ นี่นะคะ ถ้าสนใจก็โทรมาหรือไลน์มาก็ได้นะคะ ศูนย์หกสี่ สี่สี่หนึ่ง เก้าแปดเจ็ดแปด นะคะ ร้านขนมหวานพระเครื่องนะคะ รับประกันพระแท้ให้นะคะ ขอบคุณค่ะ